ค่ะ ลงคลิปอีกสักคลิปนะคะ วันนี้พาเด็กๆไปผ่อนคลายทุ่งนานะคะ หนูดา หนูดำตัวนี้ ชาเย็นแล้วก็บัวขาว จะมีหมาดำอีกตัวหนึ่งอยู่หน้าบ้านนะคะ เขาก็
ไปลูกไป
จะไปด้วยกันนะคะ ที่โตแล้วเนี่ยค่ะ ตัวนี้
ไปเลย
พาเขาออกไปเดินผ่อนคลายค่ะ
แน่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 
ไปขับถ่ายของเขานั่นแหละค่ะ คือจะไม่ให้เขาออกเลยนี่มันไม่ได้หรอกค่ะ
ไปไป
จะมาแบบ
เราก็พาเข้าบ้านแล้วเร็วเร็วเร็ว
หักดิบเขาเลยอย่างนี้มันก็ สงสารเขานะคะ ต้องให้เขาออกบ้าง เพราะว่า
ห้ามไปไกลนะ
ไอ้พวกที่มันลอบกัดหมาเนี่ยมันจะทำกลางคืนนะคะ กลางวันมันไม่ทำค่ะ เป็นคนแถวนี้บอกว่ามันชอบทำกลางคืน กลางวันหมาเขาไม่ออกมาเตะๆไงคะ เขาร้อนไง กลางคืนเขาก็ออกมาหาเที่ยวหาอะไรเนาะ ส่วนเรื่องของน้องแมวนะคะ ส่วนเรื่องของน้องแมว ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ มี สมทบช่วยเหลือมานะคะ แล้วแม่นุกก็ยัง อยากจะขอสมทบอีกตรงนี้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดว่า ได้ครบแล้วได้เหลือเผื่อซื้อยาเห็บหมัดให้เด็กๆ 4ตัวนี้ได้กินด้วยนะคะ
มาเลยมาเลยกลับบ้านแล้ว มาเลยเจ้าถิ่นเขามาแล้วน่ะเร็ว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 
จะดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันหน้าฝนแล้ว
เร็ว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 
เห็บหมัดจะช อบมากแล้ว
เร็ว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 
หมานี่เขานอน ใกล้แมวนะคะเขาอยู่พื้นที่เดียวกัน
เอาไปขามาเร็วเร็วเร็ว ขามาเร็วเร็วเร็ว
หนูก็กลัวจะไปติดแมวนะคะ
กลับบ้าน
เห็บหมัด ซึ่ง
ขามาเร็วเร็ว
เม็ดหนึ่งก็380นะคะ ของเนกาดก็คือ มันได้ผลนะคะ มันได้ผลนะคะ ของเนกาด หนูก็ไม่ได้ให้กินทุกเดือนหรอกค่ะ ประมาณ2เดือนกว่า เกือบ3เดือน 2เดือนกว่า ใช่ค่ะ 2เดือนกว่าก็ สังเกตดูเขานะคะ แล้วก็ เนี่ยตัวเขาตอนเนี้ย
อะไรดูอะไรอ่ะดูอะไรลูก
มันต้องถึงเวลากินแล้วค่ะมันเลยมา2 เดือนกว่าละ
ไหน มันมีอะไรเหรอ
มันจะเข้าหน้าฝน
มันมีอะไรลูก
มันเข้าหน้าฝนเต็มตัวแล้วค่ะต้องป้องกันไว้
มามามาดำมา ฮะ
ถ้าเขากินไว้มันก็ได้ผลนะคะก็ได้ผล
มันมีอะไรให้ดูเหรอลูกฮะ
แต่ช่วงหน้าร้อนมันก็ไม่ต้องกินบ่อยก็ได้อะ
ฮะ
หน้าร้อนมันแบบว่า อาบน้ำได้ด้วยอะไรได้ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ไปพี่ขาว
หน้าฝนนี่ก็อาบได้เหมือนกัน
ไปทุ่งนาเหรอมานี่
แต่มันห่างกินมานานก็อยากให้เขาได้กินนะคะ
กลับบ้านรอแล้วเร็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 ว
นี่ค่ะ
มาเร็ว
นุกก็นั่งทำคลิปเสียงอยู่
กลับบ้านกลับบ้านแล้วเร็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 ว
หน้าบ้านนะคะตอนนี้ ไม่รู้มีเสียงอะไรแทรกซ้อนบ้างนะคะ นี่จะเป็นทางทุ่งนาแต่ก่อนนี้เลี้ยงบัวขาวนี่จูงบัวขาวจูงกลับจูงเข้าจูงออกเช้าเย็น
พี่ขาวกลับบ้านแล้วเร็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 ว เร็ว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  ดูดำดูดำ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 
ซึ่ง โอ้เป็นเดือน2เดือน3เดือนอยู่พอสมควรนะคะ ตอนนั้นนะคะ ช่วยบัวขาวมาจากทุ่งนาเนาะ พอเขาโตแล้วเขาก็ รู้จักที่รู้จักทางนะคะ
ไปลูกไป กลับบ้านกลับบ้าน
แต่ก็เป็นห่วงเหมือนเดิมแล้วค่ะมันมีทุกที่แหละพวกที่
ไปเร็ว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  เร็วเร็ว เร็วดาวกลับบ้านเร็ว
วางยาหมาน่ะ มันมีทุกที่อะค่ะ
เข้าบ้านเข้าบ้าน ไป
เสร็จแล้วเรียกเขากลับบ้าน ตอนนี้ประมาณ 4 โมงเย็น แดดก็ยังเปรี้ยงอยู่ น้องแมวนะคะ ยังต้องการกรงนะคะ ยังต้องการกรง สมทบช่วยน้องท่านละเล็กละน้อยเมตตาน้องได้นะคะ ถ้าได้ก็จะไปซื้อพรุ่งนี้มะรืนเลยนะคะ กลับเข้าบ้านมาแล้วเห็นไหมคะว่าเขาอยู่พื้นที่เดียวกันกับแมวนะคะ ถ้าเห็บหมัดเขาเยอะแมวก็จะติดไปด้วย จะต้องรักษากันหลายหลายต่อนะคะ ก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ นุกก็ไม่ใช่มีงบประมาณ ที่จะทำเองได้ทุกอย่างนะคะ เพราะนุกก็ทำกินเงินเดือนค่าแรงขั้นต่ำเองนะคะ ค่าใช้จ่ายของนุกในครอบครัวก็มีเหมือนกันนะคะ นุกก็ต้องมา พูด ขอความเมตตาแบบนี้นะคะ <chuckles> อย่าว่ากันนะคะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ จะไปเคลียร์เด็กๆแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูอะไรอ่ะดูอะไรลูกไหน มีอะไรเหรอ มีอะไรลูก